วันนี้มาแต่งกระเป๋ากันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูสิคะวันนี้กระเป๋าอะไรเอ่ย ไม่ใช่กระเป๋าหนังอะไรเลยเป็นหวายค่ะ ดูสิคะจากหวายธรรมดานะคะ เดี๋ยวแม่จะเนรมิตออกมาให้มันน่ารักเลยนะคะ มาดูกันนะคะ แม่เห็นในเว็บอีกแล้วค่ะ ใครนะคะที่มีกระเป๋าหวายและมีเข็มขัดนะคะของ Hermes นะคะ แบบนี้ค่ะนี่คือเข็มขัดนะคะ เราก็เอามาแต่งกับกระเป๋านี่แม่ทำคล้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วเราก็เอาเข็มขัดอันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ มาครอบใส่ตรงนี้ในกระเป๋าหวายค่ะเห็นไหมคะ นี่เลยทำให้กระเป๋าหวายดูแล้วมีอะไรใช่ไหมคะ กระเป๋านี่นะคะ กระเป๋าหวายที่สี่ร้อยบาท ดูสิคะ มาใส่กับเข็มขัดสวยเลย แล้วนี่นะคะ แม่ได้ตัวนี้นะคะ มาจากลูกพีชค่ะพระเอกซีรีส์วายนะคะ ที่โด่งดังนี่ค่ะ ให้วันเกิดแม่มาก็เอามาประดิษฐ์ด้วยกันโอ้โหลูกพีชนี่นะคะ รู้ใจแม่เลยว่าตอนนี้แม่กำลังฮิตเกี่ยวกับเรื่องแต่งกระเป๋า เลยซื้ออันนี้มาให้แม่ค่ะ นี่ค่ะ น่ารักเนาะดูสิจากกระเป๋าหวายสี่ร้อยดูมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ ไปลองทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเวลาแม่ถือน่ะจะเป็นยังไง มาเลย